Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการริชพาร์ค คอนโดที่เชื่อมต่อชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ สะดวกสบายทุกการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสองสาย ให้คุณย่อเวลาเดินทางแต่ขยายเวลาความสุขในแบบคุณ ขนาดพื้นที่ ยี่สิบเก้าจุดสองหก ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการริชพาร์ค โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลนอร์ทวิน ขับตรงไปยังถนนรัตนาธิเบศร์ สองจุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนติวานนท์ ขับตรงไปยังถนนติวานนท์อีก สอง กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกรุงเทพนนทบุรี ขับตรงไปยังถนนกรุงเทพนนทบุรีอีก สามจุดห้าศูนย์ กิโลเมตร ให้ใช้ช่องทางขวาเพื่อกลับรถ ขับตรงไปยังถนนกรุงเทพนนทบุรีอีก สามร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ ถึงแล้วครับโครงการริชพาร์ค
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.